สบายดีพี่น้อง วันนี้มารกหญ้าอยู่นา หญ้าจันหอมเนาะ มารกหญ้ารับจ้างคือเก่า มากับอาโมแม่โมแม่ใหญ่ส่วน สี่คนเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไห้เบิ่งหน้าเพิ่นเนาะว่างามสำได้เขาเพิ่น เพิ่นจ้างว่าหน้าไห้เดียวว่าซั่นไห้บักใหญ่ว่ะ ไปเบิ่งว่าใหญ่สำใด ป้าถุนละไหลงัวไปเลี้ยงพ่อใหญ่นะบึ้มบึ้มบึ้ม อืมบรรยากาศเนาะพี่น้องบ้าน นอกบ้านนาเฮา ทางนี้นาน้องหางเด้อ จักเอิ้นหน้าพี่จังแหละหลุมหน้าน้องหางลงมา คุ้มน้องหาง
เมื่อบิ๊กก็ไม่แห้งเขาหรอก ทำเอามาใช่ไหมลูกนี่นะหมวกน้อย อืม ใช่ว่ามึงเงินค่ายข้อไง
กูก็คืดอยู่กูว่า กูไม่ได้ลืมแล้วบักโม่นี่คืด
อืม
คืนนี่บักโม่มาไทยไหนกูไม่ได้ลืมมันแล้วบักโม่นี่คล้ายมันเท่าแล้ววะ
เดี๋ยวลงลกหญ้าก็เด้อ
โอ้ย
เจ้าของหน้าสิเหยียบคอ
บ้านก็สิบ่ได้ย้อนขอนท้ายโจมเป็น
ได้เขาแล้วก็งามอยู่เนาะ
บ่พื้นบักบ่พื้นบักโม่มันเป็นอันตื้อแต่แอซอยอัน
ไร
อันละเคยมัน
ก็อึกกะแอกก็จะไม่เกี่ยวเขาจะบอกหรอกสิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
หญ้าก็ลายได้อพุ่น
คือมาพามึงสิไปอีกอยู่บ่ห้ามไปหั่นแหละ
ยังนิ้งมาถ่ายก้นกูจะบอก
เอ้าก้นงามเฮาถ่ายลงประกวด
คันบ่ไปพะยันหัวหน้าเฮาเสียใจเนาะลูกพี่เฮาเสียใจสิว่าไงล่ะ
พ่นก้นผู้ชงไล่พุ่นเด้อสิได้ที่หนึ่งนะงามแท้
เอองามเถอะสิ เด้อมันลกหญ้าเด้อ
เฮาจะ
อืม
ลูกพี่เฮาเสียใจเฮาไปก่อน
อันนี้อันนี้ยายมียายผู้หนึ่งมาลกหญ้านะเพิ่นกำลังเคี่ยวหมาก
เที่ยวหมาก
ว่าเที่ยวมาก็ว่าหลายถูกยากเอาลกหญ้าลกค่าพี่น้องเอ้ย
มาลกหญ้ารับจ้างเฒ่าจนนั่นพายกระตามาก็ได้มา
ลกหญ้ารับจ้าง ก็คือถึงอะไรอ่ะ
อืม ไปไปลกหญ้าบัดนี้เขาเหยียบคอได้มาโฆษณาอยู่ข้างหน้านี่
อืมให้โคตรนะ
นาตาลีนะว่านนี่เอิ้นกูไปรับ
ขึ้นแล้วพี่น้องมันได้กินผักเที่ยงเนาะกินข้าวเที่ยง ได้ไปเบิ่งอัน ข้าวสารอาหารแห้งเพิ่นว่าได้หยังให้กินเที่ยง อุ้ยสิน้ำนางอันนี้ก่อน
เอ็งสิเงี้ยว
ว่าแม่นเหี่ยวจะเป็นน้ำเพิ่นบ่เตอนี่
เออเอ็งเมื่อย
<laughs> ขึ้นมาฮอดเที่ยงแล้ว เฮ็ดตายังอยู่คือหากะเพรา อีอันนี่ อ่าอาหารเที่ยงพี่น้องก็มีตำมะฮุ่งกับอะไรอย่างเฮ้ยต้มไก่ พักหยาของหยาคิ้วไปหมดนั่นแหละเอามาคุย มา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 
อีพ้นเป็นหยัง
มามากินข้าว ป้าดเป็นบ้านน้ำกล้องได้ติบข้าวเปล่าพี่น้อง ติบข้าวไข่เสีย
เออขันบ้ากว่านี้ซื้อเลือแต่กระดูก
พี่ได้ข่าวเจ้านั้นโม่พี่
นี่ลง
น้ำพักได้นะ
นี่ข้าวนะ
บ่สิบ่อืด
ข้าวบ่ได้อืด
เฮ้ยเองหันมาหาผัดไส้ กินน้ำผัดไส้ก็ได้ นางพลได้สนะ
เดี๋ยวปกติไปเลย
เรามาเผาใกล้ผัวแล้ว
บ่มีเติมเลยพร้อม
ยอมกินเลยเด้อ ยอมกินเด้
ยอมกินเด้อพะนะ
มันจะเป็ดจะไก่มาให้ยอม
ยอม กูจะเอาเมื่อกินแรง
จานปลาทูเอาไปละบ่
เอามาแล้ว
ค้างอุ่นอันนี้ก่อน
ไม่ใช่ปลาทู
รอยัง
เอา
เอาไปอีกบนปนกบเนี่ย
มาคนโกกะ
แม่นบูดแล้วปะจ๊ะก็เรือนน้อยเดียวนึงเอา
มากูจับ
มาพี่พลมาขายทั้งหัวตัวพี่
ใส่จานปลาทู
พี่น้ำ
มะขามอยู่ใส่บ่คือหน่วยใหญ่บ่
เออ
เอาครับเอาไปหา
มึงจงไว้ให้พ่อมึงหน่อยนี่มันหลายผลเดียวเนี่ย มึงก็จงเอามาตักมาหลายเหรอ
เอาจงไว้แล้วเอา
เอาห่อมันหมากปลาทู
เนี่ยก็ได้
โอ้ยเบิ่งเหงื่อ
มันท่วมมันเนี่ย อ่า ของมันก็นั่งขวง
มันแดดแล้วก็จะจูดกองหาที่เอาในพักกันบ่บ้าน หนังคาหนากอก
มึงไปนั่งได้
ไปเข้าไป เอามาใหม่อีกแล้ว
พี่ดามาสิ
เอามาเสิร์งกันปลาเบ้านี่
อย่าง
นี่ได้มะเขือน่ะมือแรก
ไม่ได้อ่อน
บ่วงระเบิดอะไรที่คือว่าลายอยู่บ่วงนะ
ไปได้ไหม
เอาไปนะไหม
บ่วงมาคู่กัน
เขียน
บ่วงบ่วงน่ะน่ะบ่วงท่านสำหรับนี่น่ะเขาก็ว่าเข้ามาคู่
บ่วง
เอามาขูดแล้วคิด
ไม่อึดเป็นเสียงวันคอยติดเขา เป็นเสียงจนโจ๊กบ่เห็นหมดแหละ
ไม่ชวนเพิ่นยังบ่มา
เออเรามาเลยอยากเอง ต่อบ่วง
เฮ้ยจะเก่านั้น เขาก็นั่งว่าซะก่อนแล้วจังมากิน
เอาเอ็งบอกเลยมาเด้อกินข้าวก็กินแล้ว
สบายดีฉันสบายเนาะ
หมูกินอิ่มเขาก่อนจังมา สบายนะสบายเลย สบายหลายบริกินได้
มึงแล้วไปนั่งสบายอยู่ของกูกินผา
มีลูกเขานะเบิ่งเข้าไป เขาหลายอยู่เอ้า
เป็นแล้วคือปกติจางเป็นเค็ม ไม่แก่นละกัน
ต้มไก่ใส่ใบมะกรูดจะบอกน่ะ
โม่ไว้จนห้อนท้อง
โอ้ยเรายืนคุดหัวขา
เอาลงไปจิ้มอันนี้แหละ
หาลงไปเอาหนึ่งได้ ไม่ได้ยัง ย่างไม่เลย น่าจะประตู
คุณโตเอาไว้นะคือทองโอมันกินไว้อ้าวมา
กันมาหัว
ของร้านนั่นป้าเผ็ดเลยอันพ้นว่ะไปกับอันนี้ไปเที่ยงป้าเผ็ด
เอาไว้
เห็นจะทองกระเพนิบไว้แม่เอ้ยแล้วเอากระเพทองกระเพนิบหนา ป้าเผ็ดนะคะ เออ
คันท้องกาแฟเนี่ยคันเนฟเบิร์ดเนี่ย พอดีเต็มแล้วเนี่ย
ปีหน้าปีเฮือกระตาม คุณโตจะ
เที่ยงจริง
สร้างกระสีนะเอาอันนี้
กินข้าวเที่ยงกันสนั่นอยู่ บ่เที่ยงในร้านพันล้านกิโล
อยากได้เพียงใหม่ไม่ได้ยักเพียง
เอาไปเพียงใหม่ครับ แม่ก็คือ
เงินมันยังมีเรื่องจีนกู เที่ยวอยู่
มันยังไปเที่ยว
มันยังไปเที่ยวยังมามาข้างบนแรกแล้วมันมาจำได้
นี่เห็นยังล่ะ ถูก
มันแตก
ไม่ว่านั้นดูอึดไปอยากค่ะ
มันก็เอาไปหายับไปหาน้องของพุ่นน่ะมันจักมัน
มันไม่ได้เฮิงได้นะเอาไป
เล่นเอาพี่นะไม่ใช่ประทาดอนกูโต๊ดนะ
แล้วงานแล้วพี่น้องเอียนี่เมื่อจะโต๊ดออก
เมื่อให้กูทอดลายไปก่อน
หับเงินก่อนบัดนี้
ทอนสองร้อย
บาทเด้อใบพันเขาเจ้าให้ฉีกปันกันบ่มีเงินทอน
เอาเขาเห็นได้ได้สะ เขาได้ที่ได้แห่งดิ เขาก็ถาเอา
เจ้าก็ให้เขาก่อนก็ได้
ทอนหกร้อยเนาะ
ฮัลโหล
แม่นบอก
ทอนหกร้อยแล้วจ้ากับ
กระบอก
ไปแหละ ยังแล้วยังอยู่ให้หน้าจักหน่อยแล้วหาโมงแล้ว
ไปรับเงิน นี่ย่ายนี่ได้ใบพัน อีนี่ได้เท่าสองร้อย
เฮ้ยเอาเงินนะพี่
ค่าแรงพี่น้องค่าแรง
งานเลขสิบเอ็ดเลขมา
ผัวกับเมียเขาได้สองร้อยอยู่เทิงเทียงคุณเด้อ
ผัวกับเมียได้สองร้อยสามคนน่ะได้สองร้อย คืนแล้วบาทนี่ฮอตสี่โมงครึ่งเลยนะ เมื่อเมื่อเมื่อบัดนี้ไป ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย